ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้จะมาพูดถึง แม่อ๋อม สกาวใจที่อยู่แม่แกก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นทางเฟซก็ดีทาง IG ก็ตามได้งงแล้วก็สงสัยกับโพสต์ของแม่ที่ว่า งงมาก งงมากแม่เสร็จงานกลับมาถึงบ้านมีน้องมาบอกว่าหมาขี้เรื้อน หมาขี้เรื้อนแสดงว่าหมาตัวนี้ต้องไม่ใช่หมาธรรมดาธรรมดาเพราะว่านอกจากมันจะเป็นหมามีขี้ของมันนี่ยังเรื้อนอีกต่างหาก ต้องเป็นหมาที่อุบาทลูกตาเป็นอย่างมาก ใช่ไหมคุณหมาขี้เรื้อนกัดรองเท้าแม่มันก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยเขาพากันงงแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะแม่อ๋อมเนี่ยหมายถึงใครหรือเปล่าคิดกันไปคิดกันมาก็ไปจ้าเอกกับที่อิตาลุงสนธิยาสวัสดีที่ตอนนี้เนี่ยแกเน้นกราบเรียน ลุงสนธิยาเนี่ยแกออกมาร้องเรียนแม่อ๋อมอยู่พอดีพอดีเลยแล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าทุกวันนี้สวัสดีของลุงเนี่ยแกไปอยู่ไหน หมอกจะบอกให้ก็ได้มีงูตัวหนึ่งเนี่ย มันจะนำไปสวัสดีทักทายด็อกเตอร์อานนท์คนที่ออกมากระแสะแล้วก็แนะแหน อาจารย์ชัดบอกว่าแหม อาจารย์ชัดเนี่ยจบจากวิศวะนอกแต่ว่าทำตัวกระจอกกระจอกมาเป็นผู้ว่าเข็นรถต๊อกต๊อกต๊อกตอนน้ำท่วมแล้วก็หัวเราะด้วยความสนุกสนานแล้วก็สะใจมันก็เลยทำให้งูที่จะเข้าไปสวัสดีทักทายเนี่ยถึงกับตกใจว่าเอ๊ะทำไมด็อกเตอร์คนนี้เนี่ยถึงไม่มีดี มันก็เลยทำให้งูตัวนี้เนี่ยทำได้แค่สวัสดอย่างเดียว นะจนทุกวันนี้ด็อกเตอร์อานนท์คนนี้เนี่ยถึงกับ admit เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเป็นงูสวัสด ส่วนใครที่อยากจะให้กำลังใจก็สามารถส่งดอกไม้เป็นพวงๆ พร้อมคำไว้อาลัยไปให้แกได้ แล้วคุณรู้ไหมว่าที่มาที่ไปของลุงสนธิยาคนนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาด้วย ความเป็นมาของลุงสนธิยาเนี่ยหลายคนก็คงจะคุ้นหูคุ้นตากับตำแหน่งหน้าที่ที่แกเคยโม้แล้วก็โอ้อวดว่าเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและก็สิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนที่มีศิระเจนราคะ ราคะนะไม่ใช่จาคะ เป็นประธานซึ่งตอนนี้ศิระก็ไปกัดกันกับหมาเลี้ยนทอง จนมีการฟ้องร้องขึ้นมาแล้วคุณรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้ลุงสนธิยาเนี่ยแกเคยลงสมัครสสในเขตพื้นที่สมุทรสาครซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของแกแต่ว่าก็สอบตก พูดง่ายๆคือไม่มีใครเลือกมัน แต่แกก็ไม่หมดความพยายามเท่านั้นคุณแกก็มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ พอสมัครได้เพียงแค่4 วันเท่านั้นก็โดนถีบหัวออก เพราะว่าทางพรรคเนี่ยเขาตรวจสอบไปเจอว่าแกเนี่ย มีชื่อซ้ำซ้อนกับพรรคอื่นอยู่แล้วพูดง่ายๆก็คือเป็นนางวันทองสองผัวนั่นเอง พอแกโดนถีบหัวส่งออกมาแกก็ไม่ละความพยายามเท่านั้นคุณแกก็มาสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.สมุทรสาครแต่ว่าก็สอบตกอีก พูดง่ายๆคือไม่มีใครเลือกมันเหมือนเดิม มันก็เลยทำให้ลุงสนธิยาคนนี้หันมาเอาดีทางด้านการร้องเรียนเผื่อว่าแกเนี่ยจะมีแสงสว่าง ทำให้คนได้มองเห็นแล้วก็ในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีผลงานขึ้นมาได้รับเครื่องราชช้างเผือก กับเขาก็เป็นไปได้แล้วคุณรู้ไหม ว่าที่แกออกมาร้องเรียนแม่อ๋อมสกาวใจเนี่ยแกร้องเรียนว่าอย่างไร
ประเด็นของผู้ที่ใช้ชื่อว่า OWOM อ้อม อ๋อม อ้อมหรืออ๋อมนี่เลยครับ สกาวใจ
ไม่ดูข้อมูลก่อนที่เขาจะร้องอ่ะ หาข้อมูลก่อนดีจะได้ดูไม่โง่เนาะอะไรอย่างเงี้ยจะได้ฉลาดอ่ะเอาง่ายๆจะได้มีข้อมูลในหัวด้วยเวลาเราจะพูดเราจะอะไร มันจะได้น่าไม่น่าแตกไงคะเวลาโดนสวนกลับมาเหมือน
ผมได้ติดตาม กรณีของการโพสต์ต่างๆนะครับ ของคุณที่ใช้ชื่อว่าอ๋อมสกาวใจนี้ มาเป็นเวลาเกือบ3 เดือนแล้ว และก็ในข้อความต่างๆนั้นนะครับ เป็นข้อความที่ ไม่เป็นความจริง ที่นำลงไปสู่ในระบบคอมพิวเตอร์ วันนี้ ผมไม่ทราบ และไม่รู้จักจริงๆว่า อ้อมสกาวใจ เป็นใครแต่รู้จักในฐานะ ของดาราแต่ถามว่าเป็นบุคคลผู้นั้นจริงหรือไม่ผมไม่แน่ใจและผมไม่ทราบ แต่ผมได้นำสิ่งที่เขาได้โพสต์ ลง ในระบบ Facebook ที่เป็นระบบสาธารณะ จำนวนทั้งหมด10 วัน มีตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้วันที่ 14 กันยายน มีโพสต์ต่างๆ ที่เข้าไปสู่กระบวนการ หลายประเด็นนะครับหลายประเด็นไม่ว่าในเรื่องของข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง อย่างเช่นบางเรื่องข้อมูลที่บอกว่า พระท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ได้จ่ายค่า ไฟ ค่าน้ำ โดยความเป็นจริงก็คือว่าตั้งแต่ปี 2564 นะครับ ท่านเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์และไปชี้แจงในคณะกรรมาธิการว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยตัวท่านเองมาแล้วโดยตลอด และในประเด็นต่างๆไม่ว่าในประเด็นของเรื่องหนี้สินบ้างในประเด็นของเรื่อง สารพัดนะครับที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้บริหารประเทศต่อพระท่านนายกรัฐมนตรี อาจจะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่น ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
อายนะเป็นออกมาอายนะว่าแบบ อ้าวเราแสดงเราไม่รู้จริงนี่เขาทำไมไม่ ศึกษาข้อมูลก่อนแหละก่อนจะร้องเรียนก็เลยบอกไปว่ากรี๊ดออกมาเลยค่ะกรี๊ดออกมาเลยค่ะกรี๊ดออกมาเลยค่ะจะได้ไม่เครียดเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองมันแตกอะไรแล้วก็กลัว เป็นห่วงเดี๋ยวกลัวจะ ต้องไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ลุงสนธิยาเนี่ยแกก็ได้นำหลักฐานต่างๆที่แกเตรียมมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ร้องเรียนบอกว่าแม่อ๋อมสกาวใจของผมคนนี้เนี่ย เธอกระทำความผิดในมาตรา 14 แล้วก็ 15 โดยแกบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่แม่อ๋อมแกออกมา call out แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาทางด้านการเมืองไม่ว่าจะด้วยโพสต์ข้อความก็ดีภาพก็ตามโจมตีบักอริยสัจสี่ ลุงตู่คนดีของแกต่างๆนานาเป็นการกระทำผิดด้วยข้อความอันเป็นเท็จอันอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อประชาชนได้ เข้าใจผิดแบบนี้ใช่ไหมลุงเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแผ่นดินไทยที่งดงามจะคืนกลับมา มึงร้องจนกปปสเนี่ยตายหาไปหลายตัวแล้วนะ แล้วทุกวันนี้เป็นไงแผ่นดินไทยที่งดงามของพ่อมึงกลับคืนมาหรือยัง เท่านั้นยังไม่พอลุงสนธิยาก็ยังบอกต่อไปอีกว่าการที่แม่อ๋อมทำแบบนี้เนี่ยอาจก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นได้ก็ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นได้ทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะไม่ใช่เตี่ยมึงหรอ เอะอะอะไรก็เส้นไหวเส้นไหวเส้นไหว เท่านั้นยังไม่พอก็ยังบอกต่อไปอีกว่าแล้วที่สำคัญแม่อ๋อมเนี่ยยังปล่อยให้บุคคลภายนอกหรือว่าคนอื่นเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นทาง IG ก็ดีหรือว่าทางเฟซก็ตามซึ่งแกเนี่ยได้ติดตามมาตลอดระยะเวลาประมาณ3เดือนกว่าแล้วแล้วก็พบว่าข้อความที่แม่อ๋อมแกโพสต์เนี่ยไม่เป็นความจริงเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์พ่อมึงดิ แม่อ๋อมกูโพสต์ทางโทรศัพท์ ซึ่งเป็นข้อความอันเป็นเท็จส่วนแม่อ๋อมสกาวใจเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วแกเนี่ยไม่รู้จักเขาคงอยากจะรู้จักมึงเป็นการส่วนตัวอยู่หรอก หน้าตาเหี่ยวยังกับตูดตกแกเวลาแบ่งขี้เนี่ย รู้แต่เพียงว่าเพจหรือว่า IG เนี่ยเป็นชื่อของอ๋อมสกาวใจเท่านั้นแล้ววันนี้เนี่ยแกก็ได้นำหลักฐานโพสต์จำนวนถึง11โพสต์ด้วยกันระหว่างเดือนสิงหาถึงกันยาเนี่ยมามอบให้พนักงานสอบสวนมก.บักกอกปอท.ปัญญาอ่อนแท้ ตรวจสอบว่าโพสต์โดยเฉพาะโพสต์ที่แม่อ๋อมระบุว่า ลุงตู่ไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ โดยความเป็นจริงแล้วเมื่อปี 64 เนี่ยเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกได้ออกมายืนยันแล้วว่าลุงตู่นายกคนดีของแกเนี่ยได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมาโดยตลอดรวมทั้งประเด็นอื่นๆด้วยซึ่งอาจก่อให้เกิดความไม่เชื่อมั่นต่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศได้มึงคิดว่าทุกวันนี้พี่น้องคนไทยส่วนมากเขายังเชื่อมั่นพ่อมึงอยู่อีกหรอ ซึ่ง ต้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ยตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ไม่เพราะว่าแม่อ๋อมกูโพสต์ทางโทรศัพท์ หากผิดจริงแกเนี่ยจะเป็นผู้เดินทางเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อให้มีการดำเนินคดีกับเจ้าของเพจต่อไปซึ่งเบื้องต้นพงสบกปอทมึงย่อหาพ่อมึงเหรอ พนักงานสอบสวนบักกอกปัญญาอ่อนแท้ รับเรื่องไว้เพื่อเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาตรวจสอบดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแล้ว นี่ก็คือโพสต์ที่แม่อ๋อมเธอบอกว่าหมาขี้เรื้อนกัดรองเท้าแม่ ซึ่งหมาขี้เรื้อนในความหมายของแม่อ๋อมคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าหมายถึงลุงสนธิยากราบเรียนไม่ใช่สวัสดีนะคุณเพราะว่าสวัสดีของแกตอนนี้เนี่ยงูเอาไปสวัสดีดร.อานนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมายถึงลุงสนธิยากราบเรียนคนนี้หรือเปล่าหลายคนมองเห็นเข้าก็คงจะเข้าใจถึงความแตกต่างกันระหว่าง นางฟ้ากับหมาขี้เรือน ใช่ไหมคุณเพราะว่าอีกคนหนึ่งซึ่งแม่อ๋อมเนี่ยเธอเป็นถึงดาราเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมในวงการบันเทิงแล้วก็เป็นคนที่มีฐานะการเงินทางด้านครอบครัวที่อยู่สุขสบายโดยที่แม่อ๋อมเธอเนี่ยก็ไม่ต้องเปลืองตัวลงมาเป็นปากเป็นเสียงเรียกร้องให้กับผู้คนเธอก็อยู่สุขสบายได้โดยไม่ลำบากอะไรแต่ว่าแม่อ๋อมเธอก็ยังเปลืองตัวเองลงมาเป็นปากเป็นเสียงเรียกร้องให้กับผู้คนมากมายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทุกๆวันแล้วก็เรียกร้องอย่างสม่ำเสมอมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยในขณะที่อีกคนหนึ่งวันๆไม่ทำอะไรนอกจากออกมาเห่าบอกว่าบักตูบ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 เนี่ย เพราะฉะนั้นหลายคนก็คงจะเห็นความแตกต่างกันดีสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้หากว่ามีคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมกราบขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมมีความสุขในทุกๆวันไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีนะครับ